นี้ผมจะมาบอกว่าใครขยับเป็นเกย์ ยอก ต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลยต่อยเลย ข้างหลังของผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ เพราะนี่มันก็แค่สนามธรรมดา สนามวิ่งเล่น เดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย โดยชายคนนี้ที่มีชื่อว่าดูมนั้น เขาเป็นคนที่ชอบ เตะหมา เป็นคนที่ชอบเตะควายด้วย
มึงด่า
โอ้โห แล้วเรามาอยู่กันในช่องของก็จิเกมมิ่งแล้ววันนี้เราจะมาสู้กับไอ้คนที่อยู่ข้างหลังกูกัน นะไอ้คนนั้นน่ะ เพื่อนกูเอง
มึงเรียกกูว่าไซบอร์ก
ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงเพื่อนกูก็ มันก็ไม่แปลกใจเลยพวกกูใส่หูฟังอัด มึงจะเอากับกูแบบนี้ใช่ปะ ชิบไก่อ่ะ ไม่เป็นไร ค่ะสิ่ง ไม่เป็นไรครั้งต่อไปมึงระเบิด
ได้
เอาหลบได้เหรอโอ้ยเครื่องมันแหลก ต้อง เฮ้ยไอ้เหี้ย คือเพื่อนกูเคยอัดคลิปนี้ไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่า แค่ แบ็คคิง แค่มีคนเข้ามาเสือก เลยทำให้คลิปพัง ไม่ต้องห่วงเลยวันนี้กูมาอัดแทน อันที่จริงไม่ได้มาอัดแทนหรอกก็แค่ กูอยากอัด เพราะว่าวันนี้ถึงจะมีลง Backroom ก็เหอะ ว้ายไอ้ควายเอ้ยเต็มหน้ากูเลย วันนี้ไม่ลง Backroom เวลา 18:00 น ก็คือกูจะลงคลิป Backroom เล่นคนเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวจะชวนไอ้เจษมาเล่นด้วย ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ยินเสียงมันก็ไม่แปลกว้ายไอ้เหี้ย มาเข้ามาเข้ามา ว้ายโอ้โหเอาอีกแล้ว ทำไมกูรู้สึกว่าเช้านี้กูกากกว่าปกติวะเนี่ย มึงเข้าไปตัน ทำไมกูรู้สึกว่ากูกากกับปกติวะเนี่ย จุดอ่อนของมึงคือใต้ขา ยืนมาอย่างเท่ๆแล้วก็หลบแบบโคโยตี้ โอ้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน ไอ้สัสเดี๋ยวเวลาแก้แค้น การหลบใต้หว่างขามันคือจุดอ่อนของไอ้เจ็ดเพราะฉะนั้น มึงมานี่ มาไปไกลๆ
Rocket Up
ว้าโอ้โหเครื่องกูมันแหลกจังวะเนี่ย โอ้โหเจะเดินมึงวอล์กได้กันเลยทีเดียว ทำไมกูรู้สึกว่าเช้านี้เครื่องกูมันกากกว่าปกติวะเนี่ย เครื่องกูมันเริ่มตอนเช้า
Rocket Up
กลางวัน ชิบไก่ โอเคเกือบโดน damage ไล่กู อะไร
แล้วน้ำเจ็ตอัพสตอร์ของ
เพื่อนกูมันก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะอย่าลืมไปกด sub มันด้วย มุ่งหน้าสู่100ไลค์กันเลยไม่ดีไป คลิปนี้ถ้าเกิดได้100ไลค์จะเป็นอันดีมาก ชิปไก่ แต่ไม่โดนกู
ท่านี้ล่ะโดนไหม
เฮ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย เอาละไปเฝ้าลากมะม่วง ไปไกลๆเอาไม่ เฮ้ยต่อยไม่เตะไม่โดน เฮ้ยโอ้โห skill ไม่โอเคกูค้าง กันเลยเดียว fuck อ้าวล่ะ กลับสู่เกมอีกรอบ ไหวแม่ง โอ้ยเมื่อกี้เกือบโดน524ล่อเขาให้แล้วไม่ได้524ดิ277แม่ง โอ้โห เริ่มมากูก็เห็นเลย ก้อนเมฆรูเพชร
มันคงจะเป็นไอ้ดัมมี่ตัวนั้นแหละ ที่ดำกว่าเดิมอีก
<laughs> ดำกว่าเดิม100 เท่า อะไรตกอัพเนี่ยอะไรวะน่ะอุกกาบาต กูจะไปตามหาเอเลี่ยน เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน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 เอเลี่ยน
กูมอง
Rider Kick
เออตากูบ้างแล้ว
ไม่โดนกูหรอก มันต้องใช้ skill ดิ่งแน่นอนดิ่งพระสุธากูว่าแล้วดิ่งพระสุธา ดิ่งพระสุธามหานิยมคมอุตุโอ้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  ปล่อยที่กูถอดหูฟังข้างหนึ่งว่าหนึ่งกูจะได้ยินเสียง แลกกับการที่กูไม่ได้ยินเสียงไปแล้วข้างหนึ่ง
ดาวเจ็ตอัพสตอร์
ตองแม่ง ไปไกลๆ
โอ้ยเหี้ยกูจะสกิป
ไปไหนก็ไป Rider Kick
เดี๋ยวกูเอาจริงแล้วกัน
ไงมันก็น่ากลัวอยู่นะเพราะหลังจากที่ ตอนแรกๆที่กูมาเล่นกลับมาเลยก็คือมันโคตรกาก วัด แต่ว่าคราวนี้มันเริ่มเล่นเก่งแล้ว มันเริ่มเก่งแล้ววัดเต็มหน้ากูเลยไม่น่าพุ่งเข้าไปหามันตรงๆเลยกู ชิบหายแล้วเออ โอเคงั้นเดี๋ยวกูมาใส่หูฟังสองข้างเหมือนเดิมก็ได้
แมวหน้าบ้านกูเป็นเหี้ยไม่รู้กัดกันได้
กูไม่รู้ วัด โอ้ทำไมรอบนี้กูโดนเล่นยับยับเลยวะเนี่ย ไปอยากมันไว้ตอนแรกแน่นอน ว้า
สปีกิ้งบอก
โอ้โหมัน ใส่บอกระเบิด เออแม่งทำกูเจ็บเหลือเกิน มึงจะเอากูอย่างนี้ใช่ปะโอ้ยทำไมโดนด้วยเนี่ยอ่ะ แม่งเอ้ย ไม่ใช่ว่ากูลืมกดอัดนะ เออดีแล้วที่กดอัด ชิบไก่อ่ะ
ระเบิดยุกี้อ่ะ
โอ้โหแหลกเฮี้ย
พื้นดำเลยเฮีย
แล้วกูเต็มคาราเบล
โคตรดำอีกแล้วครับ โคตรดำ
กูได้จุติใหม่เลย ไอสัตว์เจนอตไม่
มันจุดติ
จะโกงไปทางไหนวะเนี่ย ใช่ไหมล่ะกูไม่ร้องโปรเหมือนคนอื่นหรอก
กูใช้ skill อยู่เย็นแม่
เชี่ย
ยิงมาสุดท้าย
เด็กผู้สุดท้ายไม่ได้แอมกูหรอกถ้าเกิดกูหลบอยู่ใต้ตีนมึง กูว่าแล้วไอ้โคยเอ้ย
การจุดระเบิด
กูเดี๋ยวกูจะจุดระเบิดที่หน้ามึงนี่แหละ
เหลืออะไรดำนักเจ็ดอัพสตอง
ว้า โอ้โหแม่ง skill แม่งโหลดไวกว่า skill กูอีก กูว่าแล้วหลบทัน
ตรงอันนี้เราหลบทันไหม
หลบทันไหมหลบทันไหม
เออเฮีย เข้าไปหามัน
หลบทันไหมแบบนี้แหละหลบทันไหม
แต่กูใช้พลังอาวุธพลังสูงสุดแล้วกัน
หลบทันไหม
ลิดน้ำชอบ
อ้ายโดนได้ไงวะ ชิบไก่
ใช้ท่าดีก็สุดทางเลย
ดิ่งมาสุทันกูจะไปดิ่งที่หน้ามึงนี่แหละ
แค่ขึ้นพลังพูดหลบตายหา แล้วน้ำเจ็ดอัมบัว
ชิบไก่โอเคไม่โดน แต่ก้อนหินแม่งทำกู
อันนี้อะไรโดนไหม
โอ๊ย กูกำลังจะพูดเลยว่าก้อนหินแม่งทำกูแหลกชิบเป้งเลย แม่งเหี้ย frame rate กูตกรัวๆแต่โชคดีนะเดี๋ยว frame rate เดี๋ยวแล้ว frame rate มันเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์วะเนี่ย ว้ายไอ้เหี้ยเกือบตายหาอะไรกู ชิบไก่ว้าย
ดอนนับเจ็ดอัมสตรองกันล่ะ
อัมสตรองปัญญาอ่อนอะไรไร้สาระ
มึงน่าจะรักษาระนี่
ว้า เต็มหน้ากูเลย กูเหวี่ยงกระสุนคืนได้ไหมเนี่ย โอ้โหหูฟังกูจะแตก เอาล่ะถ้าเกิดเสียงหายไป ตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย แน่นอนว่ากูขี้เกียจพาก ว้ากูดำเลย
โคตรโคตรดำ
กูกลายเป็นไก่ย่าง ไก่ไหม้เอออะไรวะ
กูเค็ม
โอเคไม่มีอะไร ทำไมรอบนี้ตายหาบ่อยจังวะเนี่ย
ใจดำดำ
ไอ้พวกควายเอ้ย
จะทำไมกูจะทำไมกู
ตีกระสุนคืนชิบไก่แล้ว โอเคไม่โดนกู ชิบไก่อ่ะ กูลืมแล้วมันยังมี skill นี้อยู่ แต่ skill แม่งโหลดไวกว่า skill วิ่งนั่นเนี่ย
skill กูเนี่ยเป็นไซบอร์ก ถ้าแค่หาความร้อนอะ
ไซบอกมันเกี่ยวอะไรกับคน แล้วไซบอกบ้านใครมันเกี่ยวอะไรกับคนวะเนี่ย นี่คนธรรมดาเว้ย คนธรรมดาไม่เกี่ยวกับไซบอก ชิบหายแล้วกูเสีย skill หนึ่งฟรีๆเลย ว้า มันมีทั้ง skill ระยะใกล้ skill ระยะไกลกูมีแค่ skill ระยะใกล้เฉยๆชิบไก่ละ โชคดีไปอย่างที่ dash ไม่ได้
อย่ากูให้เกิดอย่าให้กูใช้พลังอาวุธพลังงานสูงสุดนะ
มึงอยากตายอ่ะ ว้ากูลืมไปเลย skill มันโหลดไวกว่า skill กู100 เท่า ชิบไก่แล้วมันจะยิงกูมาแน่นอนว้า กูกลายเป็นปลาโลมาเลยชิคเก้โอ้ยเนี่ยเอ้ยโลมามันนับเป็นปลาป่าวะ
ไม่นับเป็นปลามันไม่ใช่ปลาควาย
ไม่ใช่โลมาแต่แม่งเอาโลมามาตันหน้ากูเลยมั้งเนี่ย กูว่าแล้วว้า
จะเอาตะบนตันหน้ามึงดิ
ทำไมรอบนี้กูรู้สึกว่ากูตายบ่อยจังวะเนี่ย บ่อยแบบบ่อยกว่าปกติมากๆเลยบ่อยกว่าตอนกู
เพราะกูใช้พลังเพราะกูมีอาจารย์ไงล่ะ กูเกรนอะ แบ็คเนี่ย
<laughs> อาจารย์แบ็คคิงเนี่ยนะ ว้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาสอนทุกท่าให้กูเลย
กระบวนท่า
กูเป็นไซบอร์กได้
เผื่อใครไม่รู้จักแบ็คคิงคือ เผื่อใครไม่รู้จักนะแบ็คคิงคือ มึงยืนนิ่งทำไมเนี่ย ทำไมกูต่อยไม่ได้ ชิบหายแล้วกูดูศพไปมิติบรภพ
เดี๋ยวกูพาไปมิติบรพให้
บรภพ277อ้าว
อะไรมันเกิดใหม่แล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย ชิบไก่แล้ว นั่นไงโอ้โห277ไอชิบหาย โอ้ย แล้วกูก็ต้องมานั่งอัดใหม่ไอ้ควอด ไม่ต้องอัดไปดิกูคิดกูต้องเข้าเกมใหม่
ไซบอกกูทำเครื่อง แค่เครื่องแค่ไซบอกกูหายความร้อนก็จะ
มึงทำเครื่องกูค้างเลยแหละ เครื่องกูมันไม่ร้อนหรอกเว้ยเครื่องกูมันค้าง โอ้ยรู้อย่าง
ไม่มีใครบอกขวด
นี้กูไปอัด Backroom เหมือนเดิมดีกว่าไอ้เหี้ย
เต็ม
เปลี่ยนแผนกลับไปอัด Backroom ดีกว่า
เรามาเก็ตอัพสตอง กูยังไม่โชว์อันตีให้มึงดูเลย
เชี่ยอะไรมึงเนี่ยมึงไม่ต้องโชว์ไอ้สัตว์ skill กูโดน reset ไอ้เหี้ย ไอ้ควายเอ้ย แม่งเอ้ยได้มาครึ่ง skill แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ควาย โอ้ยสันขวานไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง skill กูได้มาครึ่งหนึ่ง skill แม่งก็จะเต็มหลอด ชิบหายแล้วไงนั่น ultimate คำไหน ชิบไก่แล้วกู
ระเบิดปืนใหญ่ดีโออัพตอ
ว้าเครื่องกูแหลกว้า โอ้โหนี่มันก้อนเมฆรูปเห็ดใช่ไหม ว้าลำแสงพิฆาตดวงตา
ดรอปคิกสไตร์
ชิบไก่ที่ดอกคิก ทำไมใบไม้มันหายไปวะไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ย ถ้าเป็นไม่เห็นอะไรเลยกัน กูกลับบ้านอะไรเหี้ย กูกลับไปเข้าทีฟอร์เตแล้วกูไม่อยากคิวแล้วโอ้ น่าพลังที่ต่อกรกับเจ็ตได้แน่นอน จึ๊บหลบ
ถ้ามึงจะใช้อันนั้น
ชิบกายเลย หลบทันเว้ย งั้นกูกลับบ้านแล้วกูไม่เปลี่ยนกูเปลี่ยนแผนดีกว่าว้าวถังขยะสาธารณะของดีที่เจ็ดคนมีอะ ชิบกายแล้วกูถอยกูกลับบ้านดีกว่า
เราไปเล่นแบ็ครูมกันเถอะ
เอาล่ะงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย